นั่นไงพวกเขามาแล้วคู่รักที่ฮอตที่สุดในโรงเรียนคู่รักทองคำแซนดี้และเอลวิน
สวัสดีฉันดีใจมากที่ได้เจอทั้งคู่เลยฉันคือแฟนตัวยงของพวกเธอเลยนะฉันขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
แน่นอนได้สิเรารักแฟนคลับของเราทุกคน
ค่ะ แล้วฉันขอลายเซ็นพวกเธอด้วยได้ไหมคะ
ดูเหมือนว่าโรงเรียนนี้จะมีคู่รักใหม่ที่น่าสดใสและฮอตกว่าเดิมคู่รักเพชร โคอี้และเบน
พวกเขาตรงนั้นเป็นใครกันน่ะ
ฉันไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิฉันยังไม่ทันได้เริ่มเซ็นเลยนะไม่จำเป็นแล้วค่ะ
ใช่แล้วเรื่องนี้จะทำให้คู่รักทองคำของเราขายหน้าอย่างมาก
เธอโอเคไหม
เธอเห็นพวกหัวสูงพวกนั้นไหมล่ะพวกเราต่างหากที่เป็นคู่รักที่เจ๋งที่สุดในโรงเรียนนี้น่ะ เราต้องจัดการพวกเขานะ
แล้วเธอคิดว่าเราต้องทำยังไง
<laughs> ฉันมีแผนดีๆแล้วล่ะ
อือหือ
ตั้งใจดูและจำไว้นะเราจะเอาลูกโป่งใส่น้ำไปแขวนไว้บนเหนือทางเข้าห้องเรียน ส่วนเธอซ่อนตัวอยู่หลังโต๊ะและรอคำสั่งของฉันนะ เรามีเพชรเราแจกเพชรฟรีจ้า ฉันจะเรียกพวกเขามาแล้วเราก็รอนะ
โอ้อยู่ไหนไหน
อยู่ไหน
อยู่ไหนไหน
ทันทีที่พวกเขามาวิ่งมาที่จุดนั้นนะฉันจะให้สัญญาณกับเธอและเธอก็ยิงไปที่ลูกโป่งที่อยู่เหนือหัวพวกเขา พวกเขาจะโดนน้ำราดจนเปียกโชกไปทั้งตัวเลยล่ะและพวกเราจะกลับมาเป็นราชาราชินีของโรงเรียนนี้อีกครั้งฉันจะถ่ายคลิปทุกอย่างไว้ในโทรศัพท์และทั้งโรงเรียนก็จะได้เห็นพวกมัน <laughs> มีลูกโป่งใส่น้ำปืนบรรจุกระสุนและความคิดฉลาดที่ทำให้พวกเรากลับมาเป็นราชาราชินีของโรงเรียนนี้อีกครั้ง <laughs> เธอจำได้ใช่ไหม
ได้
โอเคไปกันเถอะ
สาวน้อยหวังว่าแผนของเธอจะคิดมาอย่างดีเพราะเธอไม่มีทางรู้อาจจะเกิดอะไรผิดพลาดก็ได้
เรามีเพชรจ้าทางนี้มีเพชรแจกฟรีจ้า
อะไรนะ เพชรอยู่ไหน อ๋อนั่นไง
นี่ไงไปเร็ว
อ๋อเพชร
เพชรอยู่ไหน
แล้วเข้าเอาเว่นยิงเลย
ใช่แล้วนั่นแหละที่ฉันพูดถึงไม่ใช่ทุกอย่างที่เป็นไปตามแผน
ฉันไม่เห็นอะไรเลย
โอ้เอลวินเธอจะไม่ยิงกระสุนอีกแล้วเหรอ
นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย
เธอเห็นไหมคอนเทนต์นี้ปังมากแน่ๆเลย
โอ้ยเราไม่ได้ถูกหลอกมีเพชรงดงามจริงๆ ใช่เธออยากทำให้คู่รักเพชรดูเหมือนคนโง่แต่มันออกมาตรงข้ามเลย
สวัสดีค่ะ เฮ้ยฮัลโหลเธอได้ยินพวกเราไหม
โอ้โอ้ดีจ้านั่นเธอใช่ไหมในคลิปที่ถูกน้ำราดนะ
ไม่ใช่ฉันนะ
<laughs>
แล้วเมื่อเที่ยงนี้มีอะไรคะ
เออก็เหมือนทุกวัน ของที่มีประโยชน์และมีคุณภาพสำหรับร่างกายที่กำลังเติบโต
เออ
<laughs> กินให้อร่อยจ้า
อ่าฮะ
เฮ้ย
เราขออะไรที่เป็นพิเศษพิเศษได้ไหมครับ นี่ครับบัตรเพชรของผม
ฉันคิดว่าเรามีอะไรแบบนั้นนะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละ
พวกนั้นมีอะไร
ว้าว ว้าว
ดีงาม
เธอเห็นไหมว่าพวกเขาได้กินอะไรน่ะเธอไปทำอะไรสักอย่างสิ
หวัดดีผมขอสิ่งที่ดีที่สุดที่มีเลยนะ
ว้าว แป๊บหนึ่งนะ
ว้าว ต้องแบบนี้แหละ
ขอบคุณนะ ฮ่าฮ่าพวกเธอเคยเห็นแบบนี้หรือเปล่าล่ะ
เบนจะนั่งอยู่เฉยๆอีกเหรอ
ผมขอสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อแฟนสาวสุดสวยของผม
ว้าวบ้าไปแล้ว
เราต้องการที่ดีกว่านี้
โอ้โห เหลือเชื่อไปเลย
เราขอสิ่งที่ดีกว่าอีก
<gasps>
เราต้องการที่ดีกว่านี้อีก
ฉันรวยแล้ว โอ้ ว้าว ของอร่อยมากมาย
ว้าวว้าว
เออ <laughs> อึ้งไปเลยดิ
ไปซะ
เราต้องการสิ่งที่ดีกว่าพวกนั้น
ชำระเงินล่วงหน้า แค่นั้นเองเหรอ
ผมไม่มีอะไรแล้ว
เฮ้ย
นี่
สุดยอด ทีนี้เราก็มีสิ่งที่ดีที่สุด
เอาวินจัดการเดี๋ยวนี้นะ
นี่ครับ
เอามาอีก
ว้าว
เฮ้ยอะไรเนี่ยอาหารหายไปไหนหมด
ก็หมดแล้วไง
อาจจะมีเหลืออยู่บ้างก็ได้
ฉันบอกว่าขายหมดแล้ว
ไปกันเถอะฉันคิดว่าเราแพ้แล้ว
ไม่
ต้องให้ได้อย่างนี้สิเพื่อเธอต่างหากที่ออกไปซะถ้าไม่มีเงินซื้ออาหารดีๆน่ะนะ เราชนะพวกนั้นได้แล้ว
ใช่ เราชนะ
ใช่มีบางคนจู่ๆก็รวยมากและมีบางคนก็ได้บทเรียนสำคัญมากๆในชีวิต เธอจะพาฉันไปที่ไหน
ฉันเบื่อเรื่องนี้เต็มทนพวกเขาคิดว่าตัวเองเจ๋งที่สุดในโรงเรียนนี้แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังยุ่งกับใคร
แล้วเธอมีแผนจะทำอะไร
ก็บางอย่างที่พวกเขาต้องเสียใจ เปิดล็อกเกอร์สิ
พวกเขาคิดกำลังจะทำอะไรกันอยู่ แย่น่าขยะแขยงเป็นอะไรที่ดูไม่รวยที่สุด
เฮ้ยฉันซื้อแมลงตัวนี้มาแพงมากๆเลยนะ
งั้นก็ดี
<laughs>
สยองแมลงสาบถามจริง
ทีนี้พวกเขาจะได้รู้ว่าไม่ควรมายุ่งกับพวกเราเด็ดขาด <gasps> อ๋อพวกนั้นมาแล้ว
ก็ฉันบอกแล้วไงยุคสมัยนี้มีใครเขาใส่เครื่องเพชรกันยุคนี้เขาไม่ใส่กันแล้วนะ
ใช่พวกคริน
ฉันบอกแล้วเพชรน่ะไม่ได้เรื่องเลยทองคำน่ะดีที่สุดในโลกต่างหากล่ะ เพราะทองคำอ่ะมีค่ามากกว่าเพชรซะอีกนะ
ใช่
น่าขยะแขยงจังเลยอ่ะ มันออกไปออกไป โอ้ดูพวกนั้นสิ
นี่พวกเธอเล่นอะไรกันอยู่ ฮะ อะไรนะ ฮะ
เห็นหน้าตลกตลกของครูไหมนะ
เสียดายที่ไม่ได้คลิปไว้ ไม่งั้นคงเป็นคอนเทนต์สุดปัง
จริงด้วย ฟังนะฉันมีไอเดียเรามาแกล้งคนและถ่ายคลิปพวกเขากันเถอะ
โอ้เป็นไอเดียที่ดีจริงๆเลยฟังนะทุกคนจริงๆพวกเธอก็ไม่ได้ร้ายกาจ
และฉันก็คิดว่าพวกเธอก็ดูเป็นคนที่ปกติดีนะและพูดตามตรงไอเดียแมงสาบก็เจ๋งดีนะฉันขอชื่นชมเลย
ใช่ฉันก็ชอบเหมือนกันแม้ว่ามันน่าจะขยะแขยงนิดหน่อยแต่มาสงบศึกกันเถอะ
สงบศึกสงบศึก
ทีนี้ฉันไม่รู้เกี่ยวกับพวกเธอหรอกนะแต่ฉันจะไม่ยืนรอเฉยๆให้ครูกลับมาฟาดก้นพวกเราหรอกนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่ไปกัน
ไปกันเถอะ